วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะทำสิ่งนี้ได้นะครับ ก็คือการใช้ตั๋วพนักงานนะครับ
ทันไหมไม่รู้ ไปก่อนนะ แม้ว่าอยู่ไปทะเลอยู่ก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะ ขอบ่นหน่อย
มี ไอ ดี ห้าคนแต่ที่เหลือสองเนี้ยทำไงอ่ะ สวัสดีครับทุกคนแชมป์เองนะครับ เป็นยังไงบ้างไม่เจอกันตั้งนานคิดถึงกันบ้างไหมครับ วันนี้นะครับแชมป์กำลังจะเดินทางออกไปสนามบินนะครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ได้จะทำคลิปพาทุกคนไปเที่ยวนะครับ เพราะว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะทำสิ่งนี้ได้นะครับ ก็คือการใช้ตั๋วพนักงานนะครับแชมป์ก็เลยจะพาทุกคนไปดูกันนะครับ ว่าการใช้ตั๋วพนักงานหรือว่าตั๋ว ไอ ดี ที่พวกเราเรียกกันนี่นะครับ มันเป็นยังไงครับ หลายๆคนชอบทักมาถามนะครับ ว่าอุ้ยโชคดีจังเลย เป็นพนักงานของสายการบินเป็นลูกเรือได้เที่ยวนะครับ ได้ใช้ตั๋วฟรีจริงๆแล้วมันก็มี condition หลายอย่างนะครับ ที่หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูกันครับ
เอาละครับทุกคนตอนนี้เราถึงสนามบินเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆเราต้องมาก่อนเวลาเนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนเวลา departure แต่ว่าตอนนี้เหลือสองนาทีนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งก่อน ทันไหมไม่รู้ ไปก่อนนะ ทุกคนตอนนี้เราก็ได้ตั๋วมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้โอ้หอบมากเหงื่อแตกเลย คือตอนแรกคิดว่าจะไม่ทันนะครับ เพราะว่ารถติดมาก
Many, many minutes later.
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราได้ตั๋วนะครับแชมป์ก็เดินไปซื้อน้ำกินหนึ่งทีนะครับ แล้วก็ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปขึ้น gate นี่ก็ได้จะใกล้เวลา boarding แล้วนะครับ คือจะบอกว่าการใช้ตั๋ว staff เนี่ยมันก็จะทุกอย่างแบบว่ารีบๆแบบนี้นะครับ เพราะว่าเขาจะให้ตั๋วเราตอนที่ใกล้จะปิดเคาน์เตอร์แล้วนะครับ ก็คือผู้โดยสารเช็คอินครบแล้วนะครับเขาก็จะดูว่ามีที่ว่างไหมนะครับ พอมีที่ว่างเขาก็ถึงจะให้เราไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่ว่างก็กลับบ้านแล้วจ้ะไปไปขึ้นเครื่องกัน ระหว่างเดินไป gate ฉันก็จะอธิบายไปด้วยนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อกี้ตอนที่เราวิ่งไปที่เคาน์เตอร์ใช่ไหมครับก็คือเราก็ถามเขาก่อนเลยว่าฉันก็ถามเขาก่อนเลยว่ายังทันไหมครับสำหรับ flight นี้นะครับเพราะว่าเรามาจวนเจียนเวลาจะปิดเคาน์เตอร์แล้วนะครับก็คือปกติเราต้องมาแสดงตัวก่อนใช่ไหมเขาก็จะ book เอาไว้ว่าโอเคเรามาแล้วนะแล้วเดี๋ยวพอใกล้ๆเวลาให้เรามาเอาตั๋วอีกทีนึงครับแต่ว่าอันนี้ก็คือเราก็มารวดเดียวเลยนะครับก็คือจบได้ตั๋วเลยนะครับนั่นแหละอ่ะก็คือสิ่งที่ฉันต้องเอาไปโชว์เขาครับก็คือหนึ่งนะครับก็คือมี ไอ ดี card นะครับก็คือบัตรพนักงานนะครับเพราะฉะนั้นก็คือหมายความว่าถ้าแชมป์ลาออกแล้วแชมป์ก็ใช้ไม่ได้แล้วไงอย่างที่แชมป์บอกว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับที่จะใช้ได้แล้วก็อย่างที่สองนะครับก็คือบัตรประชาชนครับหรือว่าพาสปอร์ตถ้าเราสมมติเราเดินทางไปต่างประเทศใช่ไหมเราก็ต้องใช้พาสปอร์ตแต่ถ้าเราเดินทางในประเทศอย่างวันนี้ก็ใช้แค่บัตรประชาชนก็พอนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่รู้นะครับว่าเขาจะตรวจ grooming เราด้วยนะครับนี่อย่างวันนี้แชมป์ก็ใส่เสื้อยืดใช่ไหมแต่ว่าข้างล่างเนี่ยก็ต้องเป็นกางเกงขายาวนะครับกับรองเท้าผ้าใบที่ที่ดูเรียบร้อยนะครับไม่ใช่ว่าใส่ที่แตะมาขาสั้นกางเกงยีนขาดขาดนี้เขาก็จะไม่ให้ขึ้นเครื่องนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วอันนี้เนี่ยเป็นเอ่อ policy ของแต่ละบริษัทนะครับสำหรับบริษัทก่อนที่ฉันเคยอยู่นะครับก็คือไม่ต้องครับแต่งตัวอะไรก็ได้นะครับเต็มที่ตามสบายนะครับแต่ว่าที่นี่ก็ต้องแต่งตัวเรียบร้อยนะจ๊ะ แม้ว่าอยู่ไปทะเลอยู่ก็ต้องใส่รองเท้าผ้าใบนะ ไปไปรีบไปขึ้น gate ก่อนได้เวลาละ boarding time สองโมงนะครับ ตอนนี้ สองโมงพอดี เรายังอยู่ตรงนี้อยู่เลย เรายังไม่ผ่านจุดเอ็กซเรย์เลย ไปวิ่ง นี่แหละครับ ชีวิต ไอ ดี โอ้เพื่อนๆครับ คือเอาจริงๆเราก็รีบใช่ไหม เพราะว่าเราก็คือได้ตั๋วแบบ last minute แล้วเราก็คือต้อง direct มาที่ gate แค่เราวัดไปกินน้ำแป๊บเดียวเนี่ยก็คือหมดเวลาแล้วนะครับ แต่ว่าเรามาถึงตรงเอ็กซเรย์เนี่ยตอนสองโมงนะครับ เวลา boarding คือสองโมง เรายังอยู่ที่เอ็กซเรย์นะครับ ประเด็นคือเราโดนเปิดกระเป๋าอีก เขาบอกว่าขอเช็คว่าเกิน ร้อยมิลลิลิตรไหมนะครับสำหรับของเหลว ซึ่งก็คือจริงๆแล้วแชมป์มาจัดมาเป็น travel set อยู่แล้วนะครับ เพราะเราก็รู้กฎอยู่แล้วใช่ไหม เราก็ซื้อขวดเล็กหมดเลย ที่มันไม่เกิน ร้อยมิลลิลิตรนะครับ ปรากฏเขาบอกว่าขอดู แต่ก็เอาละ เราก็ให้ความร่วมมือนะครับ แต่ทีนี้ เราจะตกเครื่องไหมก่อนเหนื่อยใจ นี่ดูเหงื่อก่อน นึกออกไหมว่าถ้าเรามาเที่ยวปกติเนี่ยเราก็เดินสบายๆเช็คอิน แล้วเราก็หาข้าวกิน เข้าห้องน้ำทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อย ซึ่งจะบอกว่าเมื่อกี้จริงๆแล้วที่ฉันเนี่ยต้องไปกินน้ำก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องเนี่ยเขาจะห้ามเปิดหน้ากากเลย เราจะไม่สามารถกินข้าวกินน้ำอะไรบนเครื่องได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยต้องกินก่อน เพราะว่าจะไม่ได้กินอีกสองชั่วโมงนะ แล้วคือไม่ใช่อะไรตอนนี้คือใส่หน้ากากวิ่งใช่ไหม ก็คือเหนื่อยกว่าเดิมไปอีก ขอบ่นหน่อย <laughs> สิ้นสุดทางเลือกแล้วจ้ะ ไปขึ้นเครื่อง ถึงแล้ว gate ก็ไกลมากวันนี้ไปแล้วเราก็มาถึงที่ gate แล้วนะครับทุกคนตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาบอร์ดนะครับ ปลีกวิเวกมานั่งคนเดียวแป๊บนึง ขอหายใจหน่อยนะครับถอดหน้ากากหลังจากที่เราวิ่งมานะครับ เอาเป็นว่าแชมป์สรุปตรงนี้นะครับ ว่าการใช้ตั๋ว ไอ ดี เนี่ยมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ก็คือเราจะต้องมีหนึ่ง ไอ ดี นะครับ มีบัตรประชาชนนะครับ แล้วก็ต้องมาก่อนเวลานะครับ อย่างในประเทศเนี่ยก็คือหนึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อให้มาก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาก็ไม่ให้ตั๋วนะครับ เพราะว่าเขาต้องรอให้ผู้โดยสารทุกคนเนี่ยเช็คอินก่อนนะครับ และพอใกล้จะปิดเคาน์เตอร์เนี่ยเคาน์เตอร์เช็คอินเนี่ยนะครับเขาก็จะดูว่ามี seat ว่างให้เราไหมนะครับ และนี่คือยังไม่รวมว่าถ้าสมมติว่าเรามี ไอ ดี หลาย ๆ คนนึกดิว่าถ้ามีพนักงานหลาย ๆ คนน่ะ และที่เหลืออยู่แบบเหลือน้อยอย่างเงี้ยสมมติมี ไอ ดี ห้าคนแต่ที่เหลือสองเงี้ยทำไงอ่ะ ก็นี่ขนาด flight dom นะครับ ก็เรายังโลกขนาดนี้ถ้าเป็น flight inter gate ไกลอะไรเราก็ต้องวิ่งมากกว่านี้นะครับ
นั่นแหละเป็นประสบการณ์ที่มาแชร์กันในวันนี้นะครับ จะบอกว่ามันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ ใครที่คิดว่าโชคดีจังเลยได้เที่ยวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เห็นแล้วนะครับ วันนี้ว่ามันไม่ง่ายนะครับ แต่จะบอกว่าส่วนใหญ่ที่เห็นแชมป์ไปเที่ยวนะครับ น้อยครั้งมากที่แชมป์จะใช้ตั๋ว ไอ ดี แบบนี้นะครับ นอกจากจะเป็นแบบเส้นทางใกล้ๆอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราคิดว่าถ้าตกเนี่ยเราก็ยังมี flight ต่อๆไปให้เราได้ใช้ไปในวันเดียวกันนะครับ มันก็จะไม่เสียเวลามาก มีครั้งหนึ่งแชมป์เคยไปติดอยู่ที่สนามบินอินชอนนะครับ จะต่อไปอเมริกานะครับ คือถ้าตกเนี่ยมันมีไว้แค่ flight ละวันไง ถ้าตกเนี่ยก็คือต้องรอไปอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนอนอยู่ในสนามบิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่ให้เราออกไปข้างนอกด้วยนะครับ เพราะเราไม่มีตั๋วนะครับ เขากลัวเราจะหนีไปนะครับ ถ้ามีตั๋วโปรอะไรอย่างนี้แชมป์ก็ prefer ที่จะใช้แบบนั้นมากกว่านะครับ ยอมซื้อตั๋วแต่ได้ไปแน่ๆนะครับ การเที่ยวแบบสบายใจนะครับ เราไปเที่ยวเราก็อยากไปเที่ยวแบบสบายใจใช่ไหมไม่ใช่มานั่งวิ่งแล้วก็ไม่รู้ว่าจะตกเครื่องหรือเปล่าแบบนี้นะครับ นั่นแหละวันนี้ก็มาแชร์กันนะจ๊ะ ไปเราไปขึ้นเครื่องกันนะครับ เขาเรียกบอร์ดแล้ว
ตอนนี้เราก็มาถึงที่หมายเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างกับการใช้ตั๋วพนักงานนะครับ ที่หลายคนคิดว่าดีนะครับ แล้วก็โชคดีที่ได้มีสวัสดิการแบบนี้นะครับ แต่ก็นั่นแหละเราก็ได้มาเที่ยวนะครับ ในราคาที่ถูกกว่าคนอื่นนะครับ เป็นการส่งท้ายนะครับ เอาล่ะ วันนี้ก็เท่านี้นะครับ เดี๋ยวแชมป์ขอตัวไปเที่ยวก่อน ให้ทายว่าเราอยู่ที่ไหน ดูออกไหม <laughs> บ๊ายบาย